ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม อีวาน เอลมานอฟ นักประดิษฐ์ชาวรัสเซีย ได้คิดค้นดัดแปลงรางรถไฟธรรมดาที่เคยมีราวเหล็กสองราว ให้เหลือเพียงราวเดียวหรือว่าใช้เหล็กเส้นเดียว ในเวลาต่อมาแนวคิดดังกล่าวได้รับการนำไปปรับใช้ที่อังกฤษ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสี่ โดยนำไปใช้ที่ท่าเรือเดฟเฟิร์ด กรุงลอนดอน และใช้ในทางรถไฟสายแซกซัน ซึ่งใช้สำหรับการขนส่งถ่านหินจากเหมืองขุด พร้อมไปกับการขนส่งคนโดยสารอีกด้วย ทางรถไฟสายแซกซันจึงถือเป็นทางรถไฟราวเดี่ยวสายแรกที่ขนส่งคนโดยสารสายแรกของโลก ในยุคแรกๆทางรถไฟรางเดี่ยวเป็นราวเหล็กรูปปากแตรสำหรับให้คีบล้อเกาะแทนระบบเดิมที่ใช้ล้อวางบนราวเหล็กสองเส้น บางครั้งอาจจะนำเอาตู้โดยสารลงไปแขวนไว้กับล้อที่ติดอยู่กับราว แล้วก็ทำให้ไหลไปตามราวได้ ในเวลาต่อมารถรางเดี่ยวได้มีการพัฒนาให้เหลือล้อสองชุด ชุดหนึ่งทำหน้าที่ประคองตัวรถ อีกชุดหนึ่งทำหน้าที่ขับเคลื่อน รถรางเดี่ยวได้มีการใช้งานแพร่หลายมากขึ้นตามลำดับ โดยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้มีการทดสอบรถรางเดี่ยวที่เมืองฮิวสตัน รัฐเท็กซัส หลังจากนั้นก็มีการนำไปติดตั้งที่สวนสนุกดิสนีย์แลนด์ รวมไปถึงการใช้เป็นระบบขนส่งมวลชนในกรุงโตเกียวอีกด้วย ซึ่งรถไฟรางเดี่ยวหรือว่าโมโนเรล เป็นระบบขนส่งทางรางที่แตกต่างจากแบบเดิม ซึ่งแบบเดิมที่เราเห็นโดยทั่วไปก็จะใช้เหล็กสองเส้นมาประกอบกันเป็นราง คำว่าโมโนเรลนั้นมีมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ โดยออย ลังเกอร์ วิศวกรชาวเยอรมัน รถที่ใช้ในรางเดี่ยวจะวิ่งบนทางที่มีขนาดแคบกว่าตัวรถ โดยอาจจะมีครีบสำหรับการรัดตัวรถให้ติดไปกับรางก็สามารถทำได้ นิยมใช้เป็นระบบขนส่งมวลชนขนาดกลาง จำนวนคนไม่มาก ต่างจากระบบรถไฟรางหนัก ซึ่งขนส่งได้ในปริมาณที่มากกว่า ซึ่งรถไฟรางเดี่ยวสามารถที่จะจำแนกตามการจัดวางได้สองแบบก็คือวางค่อมราว กับวางแขวนไว้กับราว รูปแบบรางเดี่ยวที่นิยมใช้กันมากที่สุดในทุกวันนี้ก็คือการวางคร่อมไว้กับราว ซึ่งล้อยางที่ติดตั้งไว้ใต้ท้องรถ และกระบังข้างตัวรถเพื่อให้ตัวรถนั้นสามารถที่จะหนีบยึดไว้กับราวคอนกรีตที่มีความกว้างประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเก้า เมตรได้ โดยรางเดี่ยวรูปแบบนี้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในการนำไปใช้ของบริษัทเยอรมันอย่าง อาเวก สำหรับรถไฟแบบแขวนไว้กับราวก็จะมีแค่ล้อเหล็ก ซึ่งวิ่งบนราวเหล็ก ใต้แคร่ก็จะมีตู้ขบวนโดยสารที่แขวนไว้ ระบบดังกล่าวถูกบุกเบิกและนำไปใช้อย่างแพร่หลายโดยกลุ่มองค์กรเพื่อการศึกษาธุรกิจแห่งฝรั่งเศส และมีการใช้ที่เมืองบาเบิลและเมืองเอลเบอร์เฟลในหุบเขาบูเฟอร์ของประเทศเยอรมนี ซึ่งสถิติเกี่ยวกับรถไฟรางเดี่ยวที่น่าสนใจก็คือสายรถไฟรางเดี่ยวที่มีคนโดยสารมากที่สุดก็คือกรุงโตเกียวมีผู้โดยสาร สามแสนหนึ่ หมื่นแปดร้อยห้าสิบ คนต่อวันสำหรับวันทำงาน รถไฟรางเดี่ยวสายที่ยาวที่สุดก็คือเมืองฉงชิ่ง มีระยะทาง ห้าสิบห้าจุดหก กิโลเมตร รถไฟรางเดี่ยวแบบคร่อมราวที่ยาวที่สุดอยู่ที่เมืองฉงชิ่งเช่นเดียวกัน ระยะทาง สามสิบเก้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร รถไฟรางเดี่ยวแบบแขวนที่ยาวที่สุดอยู่ที่เมืองชิบะ ระยะทาง สิบห้าจุดสอง กิโลเมตร รถไฟรางเดี่ยวที่เก่าแก่ที่สุดและยังใช้งานอยู่ อยู่ที่เมืองชเวเบอบาน วุฟเฟินทาวน์ สร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่